เหลือแต่แนวแซ่บ ท้ายๆ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องสุขูสุคนนะครับ มาพ้อกับบ่าวแดงคือเก่าครับพี่น้องกับเมนูแซ่บๆคือเก่า มาพี่น้องมามื้อนี้ถึงฤดูกาลแล้วแกงเห็ดนะครับ ใส่จิหล่อ หรือว่าจิโป่มพุ้นนะ อู้ครั้งแรกของปีนะครับ พี่น้องใส่หน่อไม้พากินพร้อม นี่เป็นหน่อไม้ของบ่าวแดง อันนี้เป็นขะแหนงหน่อไม้เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องคนใดสนใจอยากกินอยากชิมนะครับ ได้เห็ดได้หอนได้จิโป่มเอาหน่อไม้ไปแกงใส่นะครับผมเอาเบิ้งทักมาเบิ้งนะครับ <laughs> มื้อนี้ได้ผัก กระจองน้อยนะครับพุ้นนะบ่อยากงามปานใดดอกพี่น้อง มันเหลือเลือกเพิ่นไปตลาดค่ำนะครับพี่น้องเอาครับบ่เป็นหยังผักกระจองน้อยผมฮ้องบางคนก็ว่าผักพาย จัก อันใดถืกเนาะพี่น้องเนาะเอาก็บ่ว่ากันแล้วแต่ <laughs> แล้วแต่หม่องแล้วแต่พื้นที่นะครับ ฝีมือน้องหมวยคือเก่า เบิ่ง โอ้ยคนคักน้ำ อื้อหือ อื้อหือ แซ่บคัก อืม อืม มาเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> โอ้คักคักคัก อืม ผักกระจอง ผักกระจองนา <laughs> แนวมันเข้ากันพี่น้อง สุดตัวนั้น กินกับแกงหน่อไม้แกงเห็ด ได้จังว่าแกงหน่อไม้ มันเห็ดหลายกว่าผมก็เลยว่าแกงเห็ด <laughs> อร่อยมากครับ <laughs> น้องหมวยเป็นคนแกง บ่าวแดงเป็นคนกิน จิโป่มยามนี่มันมัน พี่ พี่น้อง อืม อืม หลาย ซื้อเพิ่นมาร้อยหนึ่งถุงบักไง อืม เป็นอีกอย่างที่มัก ผักกระจองนี่ครับ มากมากผม เวลากินเข้าไปแล้วเวลาเรากินน้ำอะมันหวานนะนะครับ <laughs> อืม พุ่นน่ะ จิโป่ม แกงใส่เห็ดขาว นี่วางแซ่บ ใส่ผักขะแยงครับ อุ้ยลองเบิ่ง เข้ากันครับ จีหล่อกำลังหลายช่วงนี้พี่น้อง <coughs> จีหล่อกำลังหลายช่วงนี้ครับ มันครับ <coughs> จีหล่อ อืม อืม มีแต่จิรอจิโปม <laughs> อืม ปั่นคำใดก็นัว นัวคำนั้น <laughs> อืม อืม เหลือแต่แนวแซ่บ ไทยๆ <laughs> อืม อืม ข้าวกะ อุ่นใหม่อยู่ดอกพี่น้องแต่ว่าพอเพื่อจะได้กิน เย็นแล้วก็อยากติดมือ แกงใส่ฟักทองพร้อมเนาะพี่น้อง แห้งคัก อืม ลูกโดด อืม เหลือแต่จีรอแล้วบัดนี้ครับ <laughs> สมัยตะกี้ ปิดปิดหยุดเสาร์อาทิตย์เป็นนักเรียนเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยหาคุจิรอนี่นะครับมาขาย <laughs> สมัยตะกี้ <coughs> กว่าสิได้ ยามตอนแรกมาหาก้านบัดนี้ เอาเล็กซัก แบบแปรแบบแบนนะครับ คันยาวๆเสีย ซักลัดหูเพิ่นไว้บาดนี้โอ้ย ตึกดื่นเที่ยงคืน อื้อหือ เบิด <laughs> พันจองโอ้ยแซ่บคัก จิหลอกกะแซ่บ แกงเห็ดกะแซ่บ ผักกะจองกะแซ่บ อื้อหือ กินคักกินแน่ ขอว่าแซ่บ มันสิหอม แกงจิโป่ม ใส่ไอ้เห็ดใส่หน่อไม้เนี่ยครับ แนวมันพี่น้อง ของเพิ่นคู่กัน อื้อหือ โอ้ครับ เข้าเกือบเบิดติ๊บ นะครับพี่น้องเอาขอบคุณขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณพี่ขอบคุณน้อง ทุกคนทุกกำลังใจนะครับที่เป็นกำลังใจให้บ่าวแดงมาโดยตลอดนะครับฝากพี่ตัวน้องสู่คู่ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์แค่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดแล้วนะครับสำหรับบ่าวแดงเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ขอพี่น้องสุขภาพแข็งแรงเบิร์ดสุขุทุกคนนอนรับได้เงินหมื่นนอนตื่นไก่ได้เงินแสนนะครับพี่น้องแบมือไก่ได้แก้วมณีโชติโทษให้ไก่จะได้มาผ่านนะครับลาพี่และน้องไปเพียงสำนี้ก่อนเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ